สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ แท้จริงแล้วมีวงแหวนวิญญาณแปดวง พวกเขายังเสริมอย่างเต็มที่ มีวงแหวนวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีหกวง และวงแหวนวิญญาณแสนปีสองวง หัวอยู่เห้าประหลาดใจในขณะนี้ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถังอู่ถงเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ เธอมีวงแหวนวิญญาณแปดวงแล้ว เธอเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิดก่อนหน้านี้ เพื่อที่เธอจะได้รับวงแหวนวิญญาณแปดวงใช่ไหม แต่ทว่าแม้ว่าเธอจะมีวงแหวนวิญญาณแปดวง และต้องการแสดงความสามารถของเธอให้ข้าเห็น เธอจะทำไปเพื่ออะไร ปีกของเธอมีเกล็ดหนาแน่น ซึ่งเป็นปีกของมังกรวิญญาณยุทธการต่อสู้ของถังโอถง คือผีเสื้อเทพมังกรเปล่งประกายที่ทรงพลัง แม้ว่าพวกมันจะเป็นปีกมังกร แต่ก็ยังมีรูปร่างเหมือนปีกผีเสื้อ ขณะที่หัวอยู่เห้าสับสนเกี่ยวกับสิ่งที่ถังโอถงกำลังทำอยู่ หน้าผากของเธอก็สว่างขึ้นในทันใด ตีศูนย์สีทองเปล่งแสงเจิดจ้า หัวอยู่เห้ารู้สึกเวียนหัวทันที เมื่อเห็นแสงจากตีศูนย์สีทองนี้ แต่ทว่าก็มีความรู้สึกใกล้ชิดแปลกๆเช่นกัน ฉากที่น่าอัศจรรย์ปรากฏขึ้น ปีกของถังอู่ถงกระพือเบาๆ และริ้วแสงสีทองเริ่มกระจายออกไปราวกับหมอก เมื่อลำแสงเหล่านี้ลามออกไปอย่างรวดเร็ว พวกมันก็พุ่งเข้าหาตีศูนย์บนหน้าผากของเธอ และถูกดูดกลืนโดยตีศูนย์ทองคำอย่างรวดเร็ว นี่คือ หัวอยู่เห้าตกใจเมื่อมองไปที่ถังอู่ถง เขาอยู่ใกล้เธอที่สุด และพลังวิญญาณของเธอก็อยู่ภายในตัวเขา และพวกเขาสัมผัสได้ถึงมันอย่างเฉียบขาดที่สุด แต่ทว่าเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แค่ปีกของถังอู่ถงที่มีการเปลี่ยนแปลง แม้แต่พลังวิญญาณที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขา ก็ยังประสบกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงบางอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น บางสิ่งในพลังวิญญาณของเธอที่หัวอยู่เห้าสัมผัสได้ก่อนหน้านี้นั้น อ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ความรู้สึกคุ้นเคยและใกล้ชิดที่เขาสัมผัสได้นั้น แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ การเลือกปฏิบัติที่รุนแรงของพลังวิญญาณของเขาก็ค่อยๆหายไปเช่นกัน พลังวิญญาณและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอกำลังเปลี่ยนไปจริงหรือ เป็นไปได้หรือไม่ อย่าบอกนะว่านี่คือทักษะวิญญาณที่เธอประดิษฐ์ขึ้นเอง หัวอยู่เห้าเป็นอัจฉริยะ และเชื่อว่าเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวิญญาจารย์ เนื่องจากเขาเป็นคนที่คิดค้นจิตวิญญาณ นอกจากนี้ยังมีจักรพรรดินีหิมะ จักรพรรดินีน้ำแข็ง และหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาอยู่ภายในตัวเขา ความรู้มากมายของพวกเขาได้รับมอบให้แก่เขาแต่ทว่าหัวอยู่เฮา ไม่ได้รับคำตอบเมื่อเขาพยายามเรียกหาพวกเขา พวกเขาทั้งหมดรวมทั้งราชาหมีน้ำแข็งและย่าน้ำแข็งโปรยกักกำลังหลับไหลพวกเขาไม่ตอบสนองเลยดวงตาของหัวอยู่เฮาค่อยๆเปิดกว้างขึ้นและกว้างขึ้นปีกของทางโอโถงค่อยๆเปลี่ยนไป ประการแรกเกศของเธอกลายเป็นภาพลวงตา ราวกับว่ามันถูกดูดกลืนโดยปีกเกศมังกรค่อยๆหายไปแสงสีทองดั้งเดิมก็ค่อยๆจางลงขอบปีกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินสลัว นอกจากนี้สีนั้นก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นสิ่งนี้คือพลังวิญญาณที่ถังอู่ถงเทใส่เขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆมันกำลังเสริมพลังวิญญาณของเขามากขึ้นเรื่อยๆและเริ่มเข้าไปพัวพันกับมันต่อจากนั้นมันช้าและค่อยๆหลอมรวม หัวอยู่เฮาอยู่ในความงงในขณะนี้หลอมรวมงั้นเหรอหลอมรวมแล้วจริงๆงั้นเหรอถึงความเร็วในการหลอมรวมจะช้าแต่ก็ยังหลอมรวมอยู่ช้าแต่ต่อเนื่องเหมือนกับว่ามันเหมือนเมื่อก่อนพลังเฮ้าตรง หัวใจของหัวอยู่เฮ้าสั่นไหว เขาเพียงยกมือขึ้นอย่างช้าๆแต่ตอนนี้เขากำมือแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว วิธีที่เขามองเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป การดึงจากหน้าผากของทางโอถงเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อแสงสีทองล้อมรวมกับตีศูนย์ทองคำปีกที่อยู่ด้านหลังของเธอและเกศบนปีกของเธอก็หายไปหมดแล้วและเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอย่างรวดเร็วตอนนี้มีลวดลายสีทองรูปตัววีคุมปีกสีน้ำเงินของเธอ มันไม่ใช่ผีเสื้อเทพมังกรที่เปล่งประกายอีกต่อไป มันคือเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกาย หัวใจของหัวยูเฮาถูกจับอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ในเวลานี้ความเจ็บปวดในหัวใจของเขาได้หายไปอย่างสมบูรณ์สิ่งที่เข้ามาแทนที่มันเป็นเพียงความรู้สึกหายใจไม่ออก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาประสบกับการฟื้นตัวอย่างมหัศจรรย์ในเวลานี้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดสนิทก็สว่างไสวขึ้นในทันทีทางอู่โถงมองไปที่หัวยูเฮา ดูเหมือนจะมีความรักและความปรารถนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในดวงตาที่มีเสน่ห์ของเธอ เธอยิ้มและความรู้สึกไม่สบายของเธอดูเหมือนจะหายไป เหลือเพียงแววตาเย้ยหยันนั้นแต่ทว่ามีน้ำตาใสๆในดวงตาของเธอในเวลาเดียวกัน บนเรือทุกคนรวมทั้งผู้อาวุโสซวนยืนขึ้นพวกเขาทั้งหมดตกตะลึงหัวอยู่เฮา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครสามารถเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับถังอู่ถงในที่สุดแสงสีทองเส้นสุดท้ายก็ถูกดูดกลืนโดยตีศูนย์ทองคำของถังอู่ถง เหลือเพียงส่วนผสมของสีน้ำเงินและสีทองซึ่งเป็นชุดค่าผสมที่เขาคุ้นเคยมากที่สุดส่วนผสมที่เขาคิดถึงมาโดยตลอด ใช่ข้าอยู่ในความฝันหรือเปล่า หัวอยู่เฮาอยู่ในความงุนงงขณะที่เขามองไปที่ถังอู่ถง เสียงของเขาสั่นเทาอย่างบ้าคลั่ง มันสั่นมากจนดูเหมือนเขาจะพูดไม่ออก เจ้าโง่ถังอู่ถงพ่นลม เจ้าโง่งั้นเหรอช่างเป็นคำพูดที่คุ้นเคยหัวยุงเฮา รู้สึกได้ถึงความรู้สึกแสบร้อนในดวงตาของเขาและน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ในขณะนี้ไม่มีความหมายแฝงใดๆในการเลือกครั้งนี้มันทำให้เขารู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบมีความสุข อารมณ์ด้านลบทั้งหมดในหัวใจของเขาดูเหมือนจะถูกแยกออกจากกันและถูกพัดพาไปในเวลานี้เขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่มีบางอย่างอยู่ในลำคอของเขาเขาไม่สามารถพูดอะไรได้อีกแม้แต่คำเดียวในขณะนี้พลังวิญญาณพุ่งออกมาจากมือของถังอู่ถงมันแข็งแกร่งมากและพุ่งเข้าสู่ร่างกายของหัวอยู่เฮาในทันทีในระหว่างกระบวนการนี้เทคนิควิชากำลังภายในเฉียนเทียนของหัวอยู่เฮา ได้ล้อมรวมเข้ากับมันโดยไม่รู้ตัวใช่นี่คือพลังเฮาตรงที่พวกเขาทั้งสองครอบครอง ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาล้อมรวมกันอยู่ในสนามรบของจักรวรรดิตะวันจันทราย้อนกลับไปในตอนนั้นหัวอยู่เฮาไม่ใช่แม้แต่จักรพรรดิวิญญาณตอนนี้พวกเขาทั้งคู่เป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ พลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่โหมกระหน่ำผ่านร่างของหัวอยู่เฮา แกนวิญญาณบนหน้าผากของเขาถูกกระตุ้นและเปิดออกพลังวิญญาณของเขาได้รับการพัฒนาด้วยความเร็วที่น่าตกใจ มันแข็งแกร่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนหัวอยู่เฮา รู้สึกเพียงว่าวังวนนับไม่ถ้วนดูเหมือนจะปรากฏในพลังวิญญาณของเหลวของเขาวังวนทุกแห่งดูดซับและบีบอัดพลังวิญญาณอย่างบ้าคลั่งทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเขาอยู่ในการควบคุมพลังวิญญาณของเขามันเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อมันไหลจากมือขวาของเขาผ่านเขาออกจากมือซ้ายของเขาและเข้าสู่ถังอู่ถงถังอู่ถงดึงหัวอยู่เฮาด้วยมือทั้งสองของเธอเธอดึงแรงมากจนเขาก้าวไปข้างหน้าตอนนี้เขาอยู่ในอ้อมแขนของเขาทันใดนั้นร่างกายของทั้งคู่ก็สว่างไสวและวงแหวนวิญญาณทั้งแปดของพวกเขาก็ปล่อยแสงอันเจิดจ้าอันน่าทึ่งและไม่เคยปรากฏมาก่อน หัวอยู่เห้าหายไป ดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความรักปรากฏขึ้นในที่ที่เขาเคยอยู่ดวงตาแห่งอาซูรา ถังอู่ถงก็หายตัวไปและกลายเป็นเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายขนาดยักษ์แต่สวยงามปีกของเธอปิดและกลืนดวงตาแนวตั้งนั้นไฟทุกดวงดับลงทันทีเมื่อพวกเขาฉายแสงอีกครั้งทุกคนอดไม่ได้ที่จะหลีตามอง ลำแสงสามสีที่ทำจากแสงสีน้ำเงินสีทองและสีเขียวหยกปรากฏขึ้นดวงตาแนวตั้งที่ดูเฉียบคมราวกับอีกมิติหนึ่งได้พุ่งออกมาจากลำแสงนี้ลำแสงสามสีพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้านับพันเมตรก่อนที่จะกลายเป็นลำแสงขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะรองรับท้องฟ้าทั้งหมด บนชายฝั่งเปื่อยๆมีน้ำตาในขณะที่เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพึมพำกับตัวเองว่าถนนสีทองท่ามกลางความรุ่งโรจน์ใช่นี่คือลำแสงสามสีของหัวอยู่เฮาและทักษะการหลอมรวมของหวังตงเอ๋อไม่ใช่หรือถนนสีทองท่ามกลางความรุ่งโรจน์ สิบปีที่แล้วพวกเขาใช้ทักษะการหลอมรวมอันทรงพลังนี้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนซือไรเคอร์สิบปีต่อมาทักษะการหลอมรวมนี้เผยให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงมันแข็งแกร่งกว่าเดิมถึงร้อยเท่าสามารถสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามในทุกที่ในอากาศ ลำแสงสีทองนั้นดูเหมือนจะประทับอยู่บนท้องฟ้าอย่างถาวร ดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าฉายแสงสองภาพสว่างขึ้นที่ข้างใดข้างหนึ่งของดวงตาแนวตั้ง ด้านหนึ่งมีจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกซึ่งส่องประกายด้วยผลึกน้ำแข็งเพชรและแสงสีเขียวหยกอีกด้านเป็นสีดำสนิทแต่ทว่ามีลวดลายสีทองแปลกๆที่วาบวับมันคือค้อนเท่าเทียมที่หนาแน่นและหนักหน่วง การฉายภาพทั้งสองผสานเข้ากับดวงตาแนวตั้งทันทีทันใดนั้นดวงตาแนวตั้งก็เปลี่ยนไป ค้อนสีเขียวหยกปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงที่บิดเบี้ยวค้อนกระแทกท้องฟ้าไม่มีเสียงดังก้องให้ได้ยินแต่ทว่าทั้งโรงเรียนซือไรเคอร์สั่นเล็กน้อยรัศมีสีเขียวหยกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าด้านในของรัศมีนี้เป็นรูลึกสีดำและกวงใช่มันทุบท้องฟ้าจนแตก ซูชานชีจับไหล่ของเปยเปยไว้แน่นเขาพึมพำคำต่อคำว่าเปลวไฟท่ามกลางน้ำแข็งค้อนของจักรพรรดิสวรรค์ ท้องฟ้าแตกเผยให้เห็นการฉายภาพที่แตกต่างกันอีกครั้ง ด้านหนึ่งเป็นดวงตาสีกุหลาบทองของอาซูราขณะที่อีกด้านหนึ่งยังคงเป็นค้อนเท่าเทียนสีดำสนิท ทั้งดวงตาและค้อนเท่าเทียมล้อมรวมเข้าด้วยกันค้อนสีเขียวหยกแต่เดิมเปลี่ยนเป็นสีทองกระทันหันต่อจากนั้นก็สลายไปค้อนสีทองขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งผ่านเข้ามาภายในพื้นที่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าพันเมตรคลื่นจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งทำให้ทุกคนรู้สึกตกตะลึง เจียงหนานหนานสะอื้นในขณะที่เธอโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของซูชานชิเสียงของเหอไคโถสารในขณะที่เขาพูดมนตราท่ามกลางความว่างเปล่าพายุวิญญาณเธอกลับมาแล้วตงเอ๋อกลับมาแล้วในไม่ช้าทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะสงบสุขจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยกและเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายโผล่ขึ้นมาอย่างเงียบๆพวกเขาจ้องมองกันและกัน ในเวลาต่อมาพวกเขาก็ทำการล้อมรวมอีกครั้ง เมื่อล้อมรวมกันเหลือเพียงลวดลายสีทองบนท้องฟ้าต่อจากนั้นขาที่มีเสน่ห์เดินออกมาจากหลุมร่างสีทองสดใสปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในความว่างเปล่าเธอสวมชุดสีทองหรูหราบนหน้าผากของเธอมีดวงตาแนวตั้งที่มีลวดลายของดวงอาทิตย์เธอถือหอกมังกรยาวอยู่ในมือซ้ายในมือขวาของเธอมีตีศูนย์ทองคำที่เต็มไปด้วยอำนาจความแข็งแกร่งและความสง่างามผมหยักโศกสีฟ้าอมชมพูของเธอยาวลงไปที่เท้าของเธอเมื่อเธอปรากฏตัวทุกสิ่งรอบตัวเธอก็สูญเสียความเงางามไป หมอกเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอและเกล็ดหิมะก็เริ่มเต้นรำในอากาศ สิ่งนี้ระบำโดดเดี่ยวท่ามกลางความหนาวเหน็บรัศมีแห่งแสงใช่เธอกลับมาแล้วเปยเปยเหอไคโถซูชานชิเจียงนานๆและเซียวเซียวต่างก็มีอารมณ์ความรู้สึกมากในตอนนี้ พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับหวังตงเอ๋อเมื่อหวังตงเอ๋อยังอยู่ในอาการโคม่าหัวหยงเฮารู้สึกหดหูใจ แต่พวกเขาจะไม่รู้สึกหดหูใจได้อย่างไร พวกเขาหลีกเลี่ยงการพูดถึงชื่อของเธอต่อหน้าหัวหยงเฮาเพราะพวกเขากลัวที่จะกระตุ้นอารมณ์ของเขามากเกินไป แต่ทว่านี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่เศร้า มันเหมือนกับว่าหัวอยู่เฮาที่กังวลเกี่ยวกับถังหยามากและเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเธอพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมสาบานและเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไรเคอร์ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดอารมณ์ดีเมื่อเห็นถนนสีทองที่คุ้นเคยค้อนของจักรพรรดิสวรรค์พายุวิญญาณและรัศมีแห่งแสงอันที่จริงพวกเขารู้ว่าถังโอโถงมาที่นี่เพื่อร่วมกิจกรรมหาคู่ซางหลีซูและหาโลรัวก็รู้เช่นกันแต่พวกเขาไม่ได้บอกหัวอยู่ห้าวล่วงหน้านั่นเป็นเพราะว่าพวกเขากลัวที่จะทำให้เขารู้สึกขัดแย้งในเวลาเดียวกันพวกเขาต้องการทำให้เขาประหลาดใจตอนนี้พวกเขาไม่สามารถกักขังตัวเองได้เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้ทำนายไว้นานแล้วก็ตามเทพธิดาแห่งแสงลงมาจากฟากฟ้าขณะที่เธอถูกล้อมรอบด้วยหมอกเย็นเยือกแสงสีทองสลัวและรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์และมีเสน่ห์ของเทพธิดาแห่งแสงเช่นเดียวกับดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเธอแม้แต่หยานเซาเซอร์ก็ยังตกตะลึงแม้ว่าเขาจะเป็นอัครพรหมยุทธ์ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของเทพธิดาแห่งแสงนี่คือการผสมผสานของแสงและน้ำแข็งและรูปแบบที่ดีที่สุดที่หัวอยู่ห้าวและหวังตงเอ๋อสามารถใช้ร่วมกันได้ไม่มันควรจะเป็นรูปแบบที่ดีที่สุดที่หัวอยู่ห้าวและถังอู่ถงสามารถใช้ร่วมกันได้เทพธิดาแห่งแสงลงสู่บนพื้นน้ำแข็งอย่างนุ่มนวลเธอตรวจดูสถานที่ทั้งหมดและรอยยิ้มเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอในขั้นต้นหัวอยู่เฮาได้ควบคุมสามในสี่ทักษะล้อมรวมที่หัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อใช้ร่วมกันมีเพียงเทพธิดาแห่งแสงเท่านั้นที่ถูกควบคุมโดยหวังตงเอ๋อเป็นหลักในเวลาเดียวกันทักษะล้อมรวมนี้เป็นทักษะที่สุดยอดที่สุดในสี่ทักษะการล้อมรวมนี่เป็นเพราะเทพธิดาแห่งแสงมีความสามารถเกือบทั้งหมดที่หัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อมีเธอรวมพลังของพวกเขาได้อย่างลงตัว เทพธิดาแห่งแสงได้ปรากฏตัวอีกครั้งตอนนี้เทพธิดาแห่งแสงนี้เป็นการรวมกันของหัวอยู่เฮาแปดวงแหวนและถังอู่โถงแปดวงแหวนทักษะการล้อมรวมซึ่งเป็นการรวมกันของพลังวิญญาจารย์แปดวงแหวนสองคนควรจะแข็งแกร่งเท่ากับความสามารถของราชธินานามพรหมยุทธ์ปัจจุบันพวกเขาสองคนแข็งแกร่งที่สุดในโลกของวิญญาจารย์ส่วนเทพธิดาแห่งแสงนั้นแข็งแกร่งเพียงใดไม่มีใครรู้ในตอนนี้เทพธิดาแห่งแสงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เผยให้เห็นดวงตาที่ซับซ้อนของเธอตามมาด้วยแสงสีทองที่อ่อนโยนจากร่างกายของเธอทุกอย่างดูเหมือนจะกลายเป็นภาพลวงตาภายในแสงสีทองนี้ร่างสองร่างแยกออกจากเทพธิดาแห่งแสงภายใต้แสงสีทองพวกเขาหันกลับไปหากันและการหัวอยู่เห้าและถังอูถงสีตาสุบตาการหัวอยู่เห้า มีน้ำตาอยู่แล้วชายร่างสูงใหญ่กำลังร้องไห้เหมือนเด็กหัวอยู่เห้า ได้เปลี่ยนความปรารถนาของเขาสำหรับหวังตงเอ๋อให้เป็นสามทักษะเห้าตงขั้นสูงสุดตอนนี้ความปรารถนาของเขาที่มีต่อหวังตงเอ๋อกลายเป็นความรักและน้ำตา เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าวันนี้จะมีสิ่งที่น่าประหลาดใจขนาดนี้ความประหลาดใจนี้ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นและทำให้เขามีชีวิตยืนยาวมันเป็นทุกอย่างมันเป็นความกล้าหาญที่จะดำเนินชีวิตต่อไปความตั้งใจที่จะแสวงหาความเลิศและความมั่นใจที่จะไปถึงอาณาจักรแห่งพระเจ้าเมื่อหวังตงเอ๋ออยู่ในอาการโคม่าโลกทั้งใบของหัวอยู่เห้ากลายเป็นสีเทาแต่ตอนนี้กลับมีสีสันอีกครั้งตงเอ๋อหัวอยู่เห้ากอดเธอเขากอดเธอแน่นราวกับว่าเขาต้องการทำให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขาเพียงรู้สึกว่าจิตใจและหัวใจของเขากำลังได้รับการปรับปรุงในขณะนี้ พลังวิญญาณของเขาพุ่งพล่านและพลังเห้าตรงของพวกเขาถูกปลดปล่อยทันทีที่เขากอดถังอู่ถงทางเดินของเขากว้างขึ้นและพลังวิญญาณหนาทึบล้อมรอบทั้งเขาและถังอู่ถงถังอู่ถงอยู่ในอ้อมแขนของเขาแขนของเธอโอบรอบเอวและหลังของเขาเธอพูดเบาๆว่าข้าคือถังอู่ถงไม่ใช่ตงเอ๋อมันไม่สำคัญมันไม่สำคัญในตอนนี้หัวอยู่เฮากล่าวอย่างกระวนกระวายใจ เขาไม่อยากปล่อยเธอไปอีกแล้วเขาได้พบกับความรักของเขาอีกครั้งความรู้สึกนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ ซางลีซูนและฮานโลรัวมองหน้ากันและยิ้มทั้งสองพูดพร้อมกันว่ามีการตกลงที่จะคบกันแล้วหัวอยู่เฮาและถังอู่ถงขอแสดงความยินดีด้วย ขอบคุณหัวอยู่เฮาไม่สามารถพูดอะไรได้อีกในขณะนี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยคนที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาแล้วเขาใช้นิ้วเท้าแตะพื้นผิวน้ำแข็งเบาๆแล้วพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในชั่วพริบตาต่อมาเขากลายเป็นลำแสงสีทองที่หายเข้าไปในเกาะเทพสมุทรในช่วงเวลานี้เองที่ทุกคนในทะเลสาบเทพสมุทรและริมฝั่งของเทพสมุทรมีปฏิกิริยาตอบสนองแม้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขาเห็นว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรพวกเขาได้เห็นฉากที่น่าประหลาดใจแต่ก็น่าประทับใจ ทันใดนั้นบรรยากาศที่กิจกรรมหาคู่เทพสมุทรก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น หัวอยู่เฮาไม่ได้กลับไปที่ศาลาเทพสมุทรเขากอดทางอูถงขณะที่เขาบินไปที่แท่นที่พวกเขาเคยต่อสู้กันมาก่อนนี้นี่เป็นสถานที่ที่เงียบที่สุดบนเกาะเทพสมุทรในเวลานี้พวกเขาจะไม่ถูกรบกวนหัวอยู่เฮายังคงกอดเธอแน่นแม้ในขณะที่พวกเขาลงสู่พื้นราวกับว่าเขาต้องการจะร่วมรวมกับเธอจริงๆตอนนี้หัวอยู่เฮารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่เป็นจริง ใช่ มันไม่จริง ไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่าพลังเฮ้าตง เพื่อพิสูจน์ตัวตนของถังอูถง พลังเฮ้าตงเป็นของเขาและเธอเท่านั้น แม้ว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ต้นกำเนิดของมันก็ยังเหมือนเดิม เขาคุ้นเคยกับสิ่งนี้มากเกินไป เขาคุ้นเคยเกินไป ถังอูถงโน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนของหัวอยู่เฮาขณะที่เธอรู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่แผดเผาอย่างหลงไหล พวกเขาแบ่งปันอ้อมกอดนี้ และเงาที่เรียวยาวสองเงาทอดยาวออกไปภายใต้แสงจันทร์ ทางอูถงผลักหัวอยู่เฮาออกไปอย่างนุ่มนวลหลังจากนั้นไม่นาน และยืนตรงจากภายในอ้อมแขนของเขา หัวอยู่เฮาก้มศีรษะลง และจ้องไปที่ดวงตาของทางอูถง รู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ ในขณะที่สายตาของเขาดูเร่าร้อนเกินไป ร้อนพอที่จะละลายเหล็กได้ อยู่เฮา อะไร มือของหัวอยู่เฮายังคงรอบเอวของเธอ และเขาไม่ปล่อยมือเลย ราวกับว่าเธอจะทิ้งเขาทันทีถ้าเขาปล่อยมือ ทางอูถงพูดเบาๆว่า ให้เวลาข้าหน่อยได้ไหม หัวอยู่เฮาตกตะลึงชั่วขณะ เจ้าเป็นอะไรไปตรงเอ๋อ ทางอูถงส่ายหัวเบาๆ ข้าพูดไปแล้วว่าข้าคือทางอูถง ข้าไม่ใช่หวังตงเอ๋อ ข้าชื่อทางอูถง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ